ยักษ์ใหญ่อย่าง JPMorgan Chase เนี่ยขยับตัวครั้งสำคัญเข้ามาในโลกสินทรัพย์ดิจิทัล คือล่าสุดพวกเขายื่นจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าใหม่ ชื่อ JPMD นะครับ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับบริการด้านคริปโตโดยเฉพาะเลย คำถามคือทำไมต้องตอนนี้ แล้วเอ่อการเคลื่อนไหวนี้มันบอกอะไรเราบ้าง เกี่ยวกับทิศทางของ Wall Street ต่อเทคโนโลยีนี้ครับ
ค่ะ ก็เป็นสัญญาณที่ อืม น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่การเข้ามามีส่วนร่วมแบบผิวเผิน แต่ดูเหมือนจะเป็นการวางโครงสร้างพื้นฐานแบบจริงจังเลย มันบ่งชี้ว่าสถาบันการเงินดั้งเดิม หรือที่เราเรียก TradFi กันนะคะกำลังมองเห็นอนาคตที่ชัดเจนขึ้นในพื้นที่นี้แล้ว ไม่ใช่แค่การทดลองเหมือนช่วงแรก ๆ แล้วค่ะ
ครับ น่าสนใจมาก ลองลองมาดูรายละเอียดกันหน่อยดีไหมครับ ตามเอกสารที่ยื่นไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ขอบเขตบริการของ JPMD นี่อื้อหือกว้างมากนะครับ มีทั้งเอ่อการซื้อขายแลกเปลี่ยนโอนชำระเงินสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัล แล้วก็ยังรวมถึงการออกสินทรัพย์ดิจิทัลด้วย แบบเรียกว่าครบวงจรเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ จุดนี้สำคัญมากเลยนะคะ การที่เขาระบุบริการครอบคลุมขนาดนี้ มันแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานที่เอ่ออาจจะมากกว่าแค่การเป็นผู้บริการนะคะ เผลอๆอาจจะต้องการเป็นศูนย์กลาง เป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลในระดับสถาบันเลยก็ได้ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันที่สถาบันอื่น ๆกำลังให้ความสนใจเรื่อง stable coin หรือเหรียญมูลค่าคงที่นะคะ แล้วก็เรื่องการแปลงสินทรัพย์จริงให้เป็นโทเค็นดิจิทัลหรือที่เรียกว่า asset tokenization ด้วยค่ะ
อ๋อ asset tokenization นี่คือเออการเอาสินทรัพย์จริง ๆ เช่นตึกที่ดิน หรือพันธบัตร มาแปลงให้อยู่ในรูปโทเค็นบนบล็อกเชนใช่ไหมครับ เพื่อให้ซื้อขายง่ายขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ มันเหมือนการปลดล็อกสภาพคล่องให้สินทรัพย์ที่ปกติอาจจะซื้อหายาก ให้มันง่ายขึ้น การที่ JPMD เตรียมรองรับเรื่องนี้ด้วยก็ยิ่งตอกย้ำนะคะว่า พวกเขามองไปไกลกว่าแค่การซื้อขายคริปโตทั่วไปแล้ว
อืม แต่แต่มีประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้มันซับซ้อนขึ้นไปอีกนิดนะครับ คือท่าทีของ ซี อี โอ ของ JPMorgan เอง คุณ Jamie Dimon เนี่ยแหละครับ คือที่ผ่านมาเขาค่อนข้างเป็นนักวิจารณ์ตัวยงเลยนะเรื่องคริปโต แต่เมื่อเดือนก่อนก็เพิ่งมีข่าวว่าธนาคารจะให้ลูกค้าซื้อ bitcoin ได้แล้ว ล่าสุดนี้ก็เพิ่งยอมรับ bitcoin eth เป็นหลักประกันเงินกู้ได้อีก มันมันดูย้อนแย้งไหมครับ
อืม ก็ต้องบอกว่าการกระทำมักจะเสียงดังกว่าคำพูดเสมอนะคะ แม้ว่าผู้นำอาจจะเคยแสดงความเห็นเชิงลบ หรืออาจจะยังไม่เชื่อมั่นเต็มร้อยก็ตาม แต่การตัดสินใจทางธุรกิจมันสะท้อนความเป็นจริงมากกว่าค่ะ นั่นคือเออความต้องการของลูกค้ามันมีอยู่จริง และโอกาสทางธุรกิจมันก็ใหญ่เกินกว่าที่จะมองข้ามไปได้นะคะ แล้วก็แรงกดดันจากตลาดจากคู่แข่งก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญค่ะ
ครับ เข้าใจได้เลยเรื่องแรงกดดันทางธุรกิจ
มี Kinexys ซึ่งเป็นเครือข่ายชำระเงิน บนบล็อกเชนส่วนตัวที่ใช้งานภายในอยู่แล้ว แล้วก็ จัดการธุรกรรมได้มหาศาลนะคะ กว่า สองพัน ล้านดอลลาร์ต่อวันเลยทีเดียว
โอ้สองพันล้านดอลลาร์ต่อวัน เยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะ ประสบการณ์ตรงนี้แหละค่ะที่อาจจะเป็นฐานสำคัญที่ทำให้พวกเขามั่นใจในการขยายบริการสู่สาธารณะมากขึ้น ผ่าน JPMD นี่แหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ หมายความว่า Kinexys อาจจะเหมือนเป็นเอ่อสนามทดลองภายในของเขามาก่อน ก่อนจะพัฒนามาเป็น JPMD ที่เปิดกว้างขึ้น
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ การมีระบบภายในที่มันพิสูจน์ตัวเองแล้วว่า work เนี่ยย่อมช่วยลดความเสี่ยง แล้วก็เพิ่มความพร้อมในการให้บริการลูกค้าภายนอกได้อย่างรวดเร็ว เมื่อเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ซึ่งดูเหมือนว่าเวลานั้นก็คือตอนนี้นะคะ
ครับ ชัดเจนเลย สรุปแล้วการเปิดตัว JPMD ก็คือเหมือนการประกาศอย่างเป็นทางการไกลๆว่า JPMorgan เอาจริงกับสินทรัพย์ดิจิทัลมากขึ้นแล้ว ซึ่งมันก็สอดคล้องกับเทรนด์ใหญ่ของ Wall Street โดยรวม แล้วก็เป็นการปรับตัวที่เอ่อน่าสนใจมากเมื่อเทียบกับท่าทีในอดีตของผู้บริหารเขาเอง
ใช่เลยค่ะ และต้องไม่ลืมว่าการขยับตัวของสถาบันการเงินระดับโลกอย่าง JPMorgan เนี่ย มันมักจะมีน้ำหนักเสมอค่ะ มันอาจจะส่งผลต่อเรื่องการกำกับดูแลในอนาคตนะคะ คือทำให้หน่วยงานกำกับอาจจะต้องเข้ามาพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจังมากขึ้น แล้วก็อาจจะเร่งให้เกิดการยอมรับสินทรัพย์ดิจิทัลในวงกว้างเร็วขึ้นด้วยค่ะ
ครับ ประเด็นเรื่องการกำกับดูแลนี่สำคัญมากจริง ๆ นะครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่าพอแบบนี้แล้วกำแพงระหว่างโลกการเงินแบบดั้งเดิมกับโลกดิจิทัลมันเริ่มเริ่มทลายลงด้วยการเข้ามาของผู้เล่นรายใหญ่อย่าง JPMorgan เนี่ย ภาพสุดท้ายของระบบการเงินที่เราคุ้นเคย กับระบบการเงินดิจิทัลใหม่ มันจะหลอมรวมกันออกมาเป็นรูปแบบไหนกันแน่ และผลกระทบต่อผู้ใช้งานรายย่อยอย่างเราๆท่านๆเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป อืม นี่คงเป็นคำถามที่เราต้องติดตามหาคำตอบกันอีกยาวเลยครับ